สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่อง โป๊ย’เซียน Channel อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น คลิปแรกนะครับที่เปิดแบ่งปลาสายดำในรอบกี่เดือนไม่รู้แหละนะครับ คือผมหยุดทำปลาสายดำไป คือไม่ใช่หยุดทำนะครับ ไม่ใช่หยุดทำแต่คือทำปกตินี่แหละ แต่ประมาณ สามสี่เดือนก่อนเนี่ยผมย้ายฟาร์มทีเนี้ยไอชุดที่ผมทำมาจากฟาร์มก่อนหน้าเนี่ยพอมาฟาร์มใหม่เนี่ยไอชุดนั้นมันเป็นเมียทั้งหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเปิดแบ่งกันนะฮะก็เลยต้องทำปลาใหม่นะครับ วันนี้มาแล้วนะครับสำหรับปลาดำนะครับ Black Copper Star พวกละอองดาวพวกดำมุกทองนะครับ ปกติผมก็เป็นสายปลาดำอยู่แล้วนะฮะแต่ก่อนหน้านี้คือเอา multicolor มาแบ่งมาขายกันก็ประมาณ สี่ห้า อี พี นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดแบ่งนะครับ Blue Black Nebula หรือว่าที่คนไทยเรียกขานกันว่าละอองดาวนะครับคือผมยังไม่เคยขายละอองดาวในช่องนี้เลยนะนะครับคือปกติเนี่ยผมก็ยังไม่เคยทำไอ้พวกอ่าละอองดาวที่เป็นสีเอ่อเป็น blue ด้วยนะครับปกติจะทำเป็นพวก copper เป็นพวกมุกทองมากกว่านะฮะแต่ช่วงหลังเนี่ยกระแสมันตีกลับไปนิยมพวกละอองดาวกันเยอะนะครับเพราะปลาพวกนี้นะครับมันมีมนต์เสน่ห์มันมีมนต์ขลังในตัวของมันอยู่นะฮะทำให้กระแสมันไปมาไปมาอยู่แบบนั้นนะครับแต่ถามว่าคนทำปลาดำอยู่ได้ไหมอยู่ได้ตลอดเพราะยังมีคนเล่นกันอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนราคาจะถูกจะแพงก็แล้วแต่ช่วงเวลานะครับบางช่วงที่ตึงๆพีคๆหน่อยก็อาจจะไปถึงคู่ละหมื่นกว่า สองหมื่น สามหมื่นนะครับเคยแตะสี่หมื่นผมก็เคยเห็นมาแล้วนะครับแต่นี่คือมันอยู่ที่กระแสในแต่ละช่วงด้วยนะครับแต่ยังขายได้ตลอดยังมีคนเล่นกันอยู่ตลอดนะครับฉะนั้นคนทำปลาดำอย่าไปกลัวนะฮะมาเปิดได้กันสามคู่นะครับวันนี้สามคู่มีราคาตั้งแต่ หลักพันต้นๆจนถึงหลัก สามพัน สองพัน สามพันนะครับก็แล้วแต่สะดวกกันเนาะตรงนี้นะครับแล้วแต่ชอบกันนะครับใครสนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี ที่มุมบนขวามือมานะครับเดี๋ยวไปดูคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองแล้วก็คู่ที่สามครับผม นี่นะครับตัวผู้ในคู่ที่หนึ่งนะฮะอ้วนหนาหน้าปลาทูนะครับดาวความเป็นละอองนี่คือจัดเต็มกันเลยทีเดียวขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับอายุปลาประมาณเหยียบเหยียบสี่เดือนแล้วล่ะนะฮะเหยียบเหยียบสี่เดือนใครสนใจจะเอาหัวเชื้อตัวนี้ไปทำนะครับดูราคาได้ที่ใต้คอมเมนต์ถูกใจก็ทักไลน์ ไอ ดี ที่มุมบนขวามือมานะครับอันนี้เป็นตัวเมียนะฮะตัวเมียเนี่ยผมขออนุญาตถ่ายในมือแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนผมถ่ายคลิปปลาเนี่ยมันเริ่มจะค่ำมืดแล้วไงนะฮะอีกอย่างผมไม่มีสตูดิโอด้วยนะครับถ่ายตอนค่ำๆแล้วนะครับตัวเมียมันก็เลย ง่วงนอนหน่อยนะครับไม่ยอมพองให้ก็เลยถ่ายในมือเลยนะฮะนี่ดู นะครับขนาดปลาก็เล็กกว่าตัวผู้เล็กน้อยนะครับใครได้ปลาคู่นี้ไปทำนะครับรับประกันว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับรสชาติของละอองดาวแน่นอนนะครับแต่นะครับถ้าใครบอกว่าพี่ดูราคาใต้คอมเมนต์และคู่หนึ่งมันแพงไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันในคู่ที่สองครับผม นี่นะครับตัวผู้ในคู่ที่สองนะฮะหนังดำปีมุกโคตรแน่นลำตัวอย่างกับปลาชะโดนะครับมันมีความเป็นละอองน้อยกว่าคู่ที่หนึ่งนะครับน้อยกว่าคู่ที่หนึ่งแต่นะครับผมจะบอกว่าไอ้ละอองดาวเนี่ยมันก็มีอ่าความเป็น Black Star นี่แหละนะครับแต่ Black Star เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมีละอองดาวขึ้นมาทุกสายนะครับไม่ใช่ว่ามันจะมีขึ้นมาทุกสายมันจะมีแค่บางสายเลือดเท่านั้นนะครับก็เหมือนกับการที่คุณทำ multicolor นะครับบางคอกบางชุดเนี่ยมันจะมีพวกที่ออกมาเป็น Black Star ด้วยนะครับเหตุผลเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีบรรพบุรุษเดียวกันคือกาแล็กซี่นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีอยู่แล้วแหละพวกที่หลุดออกมาคล้ายๆต้นสายนะครับซึ่งเช่นเดียวกันนะครับการทำละอองดาวก็จะมีพวก Black Star ออกมาด้วยนะครับ Blue Black Star นี่แหละนะฮะแต่คุณเอาไปทำคุณเอาไปตีเนี่ยยังไงรุ่นลูกคุณก็ได้ความเป็นละอองดาวมาจำนวนหนึ่งนะฮะสายปลาพวกนี้นะครับมันไม่นิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะได้เยอะหรือว่าน้อยนะครับในลูกปลาคอกนั้นๆพ่อแม่นั้นๆนะครับใครบอกคุณว่าเอาพวกเอ่อ Black Star พวก Galaxy พวก multicolor ทำแล้วรุ่นลูกจะได้ออกมาสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่แน่นอนนะครับคุยเพลินไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันในคู่ที่สามครับผม คู่ที่สามนะครับหนังดำดีมุกดีแต่มีตำหนินะครับสาเหตุเพราะว่าปลาตัวเนี้ยนะครับมันโดนกัดมาจากในบ่อนะครับผมพยายามเอาขึ้นมารักษาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะนะครับแต่มันก็ยังเห็นตำหนิอยู่นะครับที่ปลายหางเนี่ยมันจะแหว่งไปนิดนึงนะครับแล้วก็ที่กระโดงเนี่ยจะเป็นรูเล็กน้อยนะครับถ้าใครไม่ได้คิดมากเรื่องนี้ต้องการแต่สายเลือดเอาไปทำสายนะครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังเดี๋ยวผมจะเปิดให้ราคาเบาที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับใครสนใจก็ไลน์ ไอ ดี ที่มุมบนขวามือมานะครับตัวเมียจะอยู่ท้ายคลิปนะครับโอเคนะฮะสำหรับท่านที่สนใจจะเอาไอ้พวกยังไม่ลอกนะครับไปลุ้นลอกกันเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้สักห้าคู่แล้วกันนะครับเปิดให้คู่ละเท่าไหร่เดียวคู่ละเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับรวมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะฮะใครสนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี ที่มุมบนขวามือมานะครับแต่ไอตัวที่ยังไม่ลอกนะฮะผมก็ยังไม่ได้รับประกันถึงผลลัพธ์ตรงนั้นนะครับมันจะออกมาดีก็ได้หรือว่าอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นเลยนะครับว่าปลามันจะลอกออกมาแบบไหนในอนาคตนะครับผมมาเปิดให้สำหรับท่านที่อ่าเป็นอาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าอาจจะเป็น คนที่ทำปลาอยู่แล้วนี่แหละแต่คืออยากจะลองทำละอองดาวที่มันราคาไม่สูงดูนะครับก็ลองทักมาคุยกันดูนะฮะลุ้นลอกนะครับคู่ละเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแต่ถ้าลอกแล้วกำลังจับเลยก็ตามในคลิปราคาที่ใต้คอมเมนต์นะครับใครสนใจก็ทักไลน์ ไอ ดี ที่มุมบนขวามือมาสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทางช่องโป๊ย’เซียน Channel ไว้นะครับสวัสดีครับ